สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพบมาพ้อกันเป็นคลิปที่2ของรถคันนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปลดราคาครับ ลดราคาสำหรับคนที่นัดแล้วก็บ่มาเบิ่งแล้วก็คนที่จอง คนที่ ต่อราคาหลายนะครับ เป็นคลิปลดราคาครับลดให้ได้นิดหน่อยครับผม จาก 58,000 เหลือ 55,000 ครับนะครับมาเอาได้เลยครับขี่ใส่ผู้ใดรับราคานี่มาเอาได้เลย นะครับแต่ผู้ใดว่าบ่คุ้มก็ผ่านไปเลยนะครับผมก็บ่รู้ว่าสิ จังไหนแล้วนะครับว่าผม ขี่ใส่ครับ มันก็สุขสบายดีว่ารถมันพร้อมใส่เลยนะครับผมจะติดต่อหลายกว่านี้ ผมก็บ่ไหวคือกันนะผมบ่ไหวจักผมสิขายเพื่อหยัง ในเมื่อราคามันถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ บางคันมันรุ่นอีกตั้งหาก <laughs> โอ้ยว่าติดตะคันเราก็ได้ <laughs> ลิ้นแข็งพันกันไปทั่วไปทีบเนาะได้ให้มันนัดแล้วมันกับ ผิดนัดนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าเห็นรถนี่ มักชอบพอใจแน่นอนครับ รถไหน 55,000 ครับมารับเอง 58,000 ไปส่งให้ครับผม ย้ำอีกทีนะครับ 55,000 มารับเอง 58,000 ไปส่งให้พร้อมใส่ครับ นะครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับแอร์เย็นเพ่งเพาะ ข้างในสวยครับบ่มีแตกบ่มีหักบ่มีขาดนะครับ เกียร์ออโต้บ่ติดแก๊สนะครับผม ลงไปแล้วคลิปหนึ่งไปเบิ่งเอา นี่เป็นคลิปลดราคาครับ วิวสวยจังน้อยนะบรรยากาศลมเย็นๆครับปนกับความร้อนจังน้อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าดีนะที่มันยังมีลมอยู่นะครับสวยๆครับสีสันไม่ต้องไปเก็บภาษีบ่ขาด นะครับลดราคาครับ 55,000 ครับมารับเอง 58,000 ไปส่งให้ครับผมเอาตามนี้เลยสุดๆแล้วแล้วก็นี่ก็ไปหาขี่เอาจักรยานมอเตอร์ไซค์พุ่นนะครับตากแดดตากฝนพุ่น อันนี้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยนะครับผม เนี่ยผมมีชนหนักเป็นรถมือเดียวซ้ำนะครับสาวธนาคารเป็นไส้นะครับผม ไปขอตื้อเพิ่นจนว่าตัวเพิ่นจังสิขายให้เอาไม่ขายในราคาดีๆสภาพนี่ราคานี่ เว้าหน้าเว้าหลังอยู่นั่น เล่นโตอีก บอกให้มาเบิ่งกับบ่ไหวเลยลูกค้านี่บ่ไหวบ่ไหว <laughs> เสียเวลาโอ้ มาเบิ่งบ่ได้อย่าสนัดกันนะครับผมมันเสียเวลาครับ แล้วบางคนเนี่ยให้ผมไป ส่งให้แต่ว่าบ่กล้ามัดจำกับผ่านอันนั้นกับผ่านกันในเมื่อท่านบ่สนใจผมก็ บ่จำเป็นต้องสิไปเฮ็ดตามนั้นเพราะผมก็มีความเสี่ยงนะครับ ถ้าท่านติดตามผมมาโดนหรือว่าแต่เบิ่งเพจ เบิ่งเฟซเบิ่งยูทูบผมท่านน่าจะรู้ว่าผมบ่มีประวัตินะครับในการโกงเนี่ยแน่นอน นะครับกับอีกอย่างหนึ่งต่อเอาถ้าเป็นถ้าตายเป็นผมขาย 58,000 ต่อผม 45,000 โอ้ยนะครับ ผมเอาจอดเอาไว้อยู่ลงเป็นโกนปาน ยังดีกว่านะครับที่ขายในราคานั่นสภาพนี่ ถามว่ามีบ่มีครับไปเอามาเลยครับถ้ามีในสภาพนี่ มีอยู่แต่ว่าไม่ได้สภาพนี่แท้แน่นอนแหละ ผมการันตีเลย นะครับ ถือก็นี่มีบ่มีนะครับแต่บ่ได้สภาพนี่แท้แน่นอนกระจกไฟฟ้าสี่บานใส่ได้ครบเบิดนะครับ นะครับ มาเว้าหลายบ่ใหญ่ห่างนะครับเป็นคลิปรถราคาสวยๆงามๆครับ นะ นี่แหละครับ บ่มีขาดนะครับเบาะนะครับเดี๋ยวจากไหนอีกนะพี่น้อง นะ จอยังใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมคอนโทรลกับบ่มีแตกนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้น้ำมันอีกต่างหาก แถมบ่ได้ติดแก๊สอีกต่างหากบ่เคยติดบ่เคยดมแม้แต่อึกเดียวนะครับ เป็นจังไหนสภาพขนาดนี้ก็ยังต่อรองกันแบบ อุตลุดเอาซะตายเป็น สิบ่ให้กันขาย แบบมีกำหลอกกำไรจังนิดจังน้อยเลยบ่ต่อก็ได้เนาะ <laughs> เป็นแต่เหลือใจแล้วจังนึงก็ได้ก็เข้าใจด้วยยุคนี้ แต่ว่าก็ ถามเนี่ยว่า ต่อได้ประมาณไหนสินะ อันนี้โอ้ยจะมาคุ้มต่อกันอยู่นะ ผู้นัดกับบ่มา <laughs> เอาบ่เป็นหยัง ว่ากันไปบ่มาก็ขายต่อ นี่ละ55,000ครับพี่น้อง พร้อมใส่เบิดนะครับ ขี่ใส่อยู่ตลอด เมื่อคืนนี่ขี่ไปกินหมูกระทะ <laughs> แต่เขาว่าขาย <laughs> เขาว่าโควิด โควิดระบาดนะครับแค่120,000อีกต่างหากเนี่ยรถเนี่ย120,000นี่เลื่อนไหมเนี่ยเลื่อนได้แค่120,000เนี่ย รถสภาพนี่เนี่ย เดี๋ยวจังไหนอีกพี่น้องนะครับยังสิคุ้มต่อกันอีกอยู่บ่เบิ่งสภาพรถแล้ว เนี่ยยังมีให้เบิดเนี่ยกาบพวกเนี่ย เนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่ซอกเดิมนี่ กระจกใส่ได้เบิดสุบานเนี่ยได้4 บานเนี่ยนะครับแต่กับว่าแม่นรถป้ายแดงครับ รถ50,000รถปี94ครับ ว่าแม่นรถปี2021นะครับ <laughs> ว่าสิได้ ไม่มันเปียเบิดตัวอย่างตัวแนวขนาดนั้น บอกท่าน มันก็คือสิบ่มีรถมือสองหรอก แต่ที่เอาดีขนาดนั้นเนี่ยแต่มีแต่รถมือแรกป้ายแดงเท่านั้นแหละ เอาเบิ่งเครื่องกันเอานี่เดินอยู่นี่ เดินนิ่งๆเงียบๆนี่ ไอ้แล้วไปเบิ่งเอาอยู่คลิปยาวๆนี่อันนี้ถ่ายเป็นข่าวๆรถราคาซื่อๆ ผู้ใดเอากับเฝ้าตัวมา55,000 58,000ไปส่งให้บ่ถึง60,000ซ้ำพร้อมส่ง แต่ลองเบิ่งเวลาการเดินทางมันเมื่อยยากลำบากใช้งบหลายขนาดไหนนะแต่พ่อค้าเขาก็จมกันแหละเนาะ ประมาณนี้นะพี่น้อง เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศพุ่นกูเขาพุ่น <laughs> พอแล้วก็ศูนย์ <laughs> โอ้แต่แม่น มีแห้งหลายแรงคือไปห้องอยู่ทั้งปลายเขาพุ่นนี่แล้วนี่ <laughs> อยากที่ห้องว่าแรงคือไปสุดๆโอ้ไปยืนอยู่ปลายเขายืนห้องอย่างเงี้ยเจ้าคือต่อข่อยหลายแท้ห้องสิ <laughs> โอ้ โอ้ ตาย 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 ขาย 58,000 ต่อเหลือ 43,000 เลย ปาดเด้อ เดือดร้อน เดือดร้อน ลูกค้าก่อนก็ได้ เอา ว่ากันไป เอาได้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง เอาพวกเรื่องเอาไว้จะใส่เองที่ละ กระบะคือกัน มาสด้าไฟเตอร์น่ะ ต่อได้พอสมควรครับ ตั้งไว้อยู่ 123,000 มารับเอง 126,000 ไปส่งให้ ปี 2003 ตัวนั้น ต่อได้ครับ ได้แต่ต่อหลาย เพราะน้ำมงน้ำมันก็ว่ากันไปนะครับ เอาที่ผมเฮ็ด เอาที่ผมเก็บ มันก็บ่เหลือหยังแล้วเนาะพี่น้อง เอามาทดสอบกันนี่ ช่วงลงช่วงล่างนี่ งานลุ่มๆ นี่ เอาชี้ให้เบิ่งนี่ โอ้ ชี้ดีขนาดมันนี่ ต่อกันเอาแต่ตายเป็นบานซื้อจักรยานเนาะ พวกเจ้าก็ได้ ราคาส่ำนี้ต่อกันเป็นหมวกเป็นหมื่น เงือดหลาย เจ้าสิไปหามาแต่ไส เขาเก็บงานให้ก็เบิ่งรถเขาเก็บ เบิ่งสภาพรถเขานำแน่พี่น้อง นี่ อีดีบ่โดดลงหลุมนี่ ถือว่าสุดยอดนะ ช่วงล่างประมาณนี้ นี่ หมุนง่ายขายคล่อง พาวเวอร์ หัวฉีดอย่างดีพุ่น วนอยู่นี่แหละ วนไปวนมา ข่อยเมาข่อยก็สิฮากแตกเองหรอก <laughs> โอ้ ว่าละ โอ้ย แน่นอนมันยังเหรอ พี่น้อง คนซื้อเขาบ่เว้าหลาย คนเว้าหลายบ่เคยซื้อข่อยจักเทื่อ จักเป็นจังได๋ ถอยก่อน ออกป้องพุ่ง นี่เกียร์เขาคิดเนี่ย บ่มีล้อลงล้อรอบเกียร์เนี่ย เกียร์เขาคิด บ่มีล้อลงล้อรอบ ได้งานคุ้มแน่แน่นอน ดีกว่าไปขี่นั่น นั่นสั่น ราคาพอปานกันน่ะ แถมถ้าแม่นผ่อนก็ราคาแพงกว่านี้อีก 7-8 หมื่นพุ้น ถ้าแม่นผ่อนน่ะ ซื้อสดก็ 50,000 ต้นประมาณคันนี้ล่ะ เบิ่งใส่ดีกว่ากันพุ้นน่ะ เลี้ยวปัดล้อพุ้นน่ะ ถ้าบ่ถึง 104 เอามาคืน เหยียบบ่ถึง 104 แต่ถ้าบ่ใจอย่าไปเหยียบ เพราะว่ารถมันเบา รถรุ่นนี้ <laughs> รถมิตซูบิชิมันโตน้อย มันเบาครับ แต่เหยียบขึ้นสูงๆ แฮงๆ มันอาจสิสะบัด หรือว่าส่ายได้ ว่ารถตัวเล็กนะครับ แต่ผมเหยียบมาแล้ว ผมถึงได้กล้าเว้านะครับ การที่เว้าออกไปก็คือการทดสอบทดลองของผมนั่นแหละ ถ้าผมผ่านมาแล้ว ผมก็จั่งเว้าออกไป ถ้ามันบ่เป็นจริงผมก็สิบ่เว้านะครับ พี่น้องประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลดราคาครับ 55,000 มารับเอง 58,000 ไปส่งให้ โอเค เข้าใจตรงกันครับพี่น้อง